โอ้ย เดี๋ยวกูไปงอกก่อนนะ
เออ มันร้อนนี่วะ ยี่ห้าองศายี่ห้าองศา สิบแปดแม่ง
เฮ้ยแต่องศาอะไรวะมึงบ้าปะเนี่ย
เออกูเปิดเองทำไม
อยู่จะต้องไปแอร์หน่อยดิวะ
เสียงหนาเนี่ย
เปิดพัดลมไม่ดี มึงอะประหยัดแอร์ซะบ้างนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
รู้วิธีปะเนี่ย
โอ้โหถ้ารู้คนอย่างกูก็ทำไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะสอนให้มันทำยังไง
ใช่แล้ว
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมคือมนุษย์ประหยัดแอร์ รู้ไหมการประหยัดแอร์ทำไง ข้อหนึ่ง
เปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศา ข้อที่สอง ใช้ฉลากแอร์เบอร์ห้า ข้อที่สาม ปิดแอร์เมื่อไม่ใช้ ข้อที่สี่ ล้างที่กรองอากาศทุกๆสองสัปดาห์ ข้อที่ห้า ควรระวังไม่ให้คอนเดนซิ่งยูนิตเป่าลมร้อนใส่กัน
ใช่แล้ว
ไปหมด
เมื่อกี้ว่าอะไรว่าอะไรอะ
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
มึงเปิดแอร์ดูป่ะ
โหถ้าเกิดกูรู้กูว่านะทำแบบแอร์ไปแล้ว
สามสองหนึ่ง action
โอ้ย
นี่ชยานนท์นอนทำไมต้องใส่แว่น
อยู่คนเดียวมึงก็เปิดพัดลมไปดิ
อะไรเนี่ย คือเปิดยังไง
มึงรู้ไหมเนี่ยว่าเติมแอร์แค่ไหนอ่ะ
โอ้
มึงรู้ไหมว่าการเปิดแอร์มีหลายวิธี
มึงรู้ป่ะที่ไหนบ้าง
เอาไม่วิ่งอ่ะ
เอามาเหี้ย
สองหนึ่ง action
เฮ้ย
โอ้โหให้กูทำไปแล้วไม่รู้หรอก
กูจะสอนให้การเปลี่ยนแอร์ทำไง
ข้อหนึ่งเอ้ย
เดี๋ยวกูจะสอนให้มันทำยังไง
ใช่แล้ว
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมคือมนุษย์ประหยัดแอร์
เออ
รู้ไหมการประหยัดแอร์ไปทำไง ข้อหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว
อยากจะขอบคุณที่รู้ใจเข้าใจสิ่งดีๆที่ให้มา อยากจะขอบคุณที่สัญญาว่าใจไม่มีวันห่างเหิน กับคนหนึ่งคนที่ไร้วันเวลาหมดกำลังจะก้าวเดิน จากคนที่เคยเจ็บเหลือเกินที่ใจกลับกลายเป็นเบิกบาน